สถานการณ์ยัง ปกติอยู่นะครับ จะมีเหตุการณ์ก็คือ เมื่อวานทหารไทยเราทหารพรานไปลาดตระเวนแล้วก็ไปพลาดนะครับ โดนกัมพูชามันแอบมาลักลอบวางกับระเบิดนะครับ เพื่อประสงค์จะ ทำให้เราได้รับการบาดเจ็บล้มตายนะฮะ ผมก็เฝ้าอยู่ว่า มันจะ แอบลักลอบเข้ามาวางเพิ่มเติม ซึ่ง ถ้ามันบุกเข้ามาใหม่เนี่ย ผมมั่นใจว่าทหารไทยยิงแน่นะครับทหารไทยยิงแน่ และตอนนี้ทางรัฐบาลโดยคุณภูมิธรรม รักษาการรองนายกก็เห็นชอบแต่เขาใช้คำพูด ตามหลัก กฎหมายหน่อยนะครับว่าให้ใช้สิทธิ์ในการป้องกันตัวตามกติกาสากลได้นะครับ พูดให้ชาวบ้านเข้าใจว่าเที่ยวนี้ถ้าทหาร เขมร เอาระเบิดเข้ามาเพื่อจะวาง ทหารไทยเจอยิงแน่ครับ สิ่งที่จะทำคือ ทหารไทยจะต้องวางขึงแนวลวดหนามทั้งหมดเลยครับ จะต้องรีบขึงลวดหนามทั้งหมด บริเวณเขตแดนที่เรายึดได้นะครับ ที่เรายึดคืนเป็นเขตประเทศไทยแหละครับ เราก็จะขึงยาวมาเลยครับขึงยาวมาเลย นะครับ ถ้าขึงเร็วๆตามความคิดของผมนะครับก็คือเส้นเดียวก่อนนะครับเส้นเดียวก่อน นะครับ เหมือนกับเอาตัว ตัวเหล็กเป็นตัวยูอะ ตอกปึ๊ก หัวเข้าไว้แล้วขึงลวดหนามปึ๊กหีบเพลงยาวมาเลยนะครับหีบเพลงอะดึงยาวมาเลยนะฮะ หลังจากนั้นจะเสริมเป็นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้าชั้นก็ ค่อยว่ากัน แต่หลักเบื้องต้นคือต้องขึงตลอดแนวไปเลยครับนะฮะ คิดว่าขณะนี้ทางกองทัพภาคที่สองภาคที่หนึ่งและกองทัพเรือคงเร่งรีบดำเนินการอยู่นะครับ พื้นที่มันเยอะนะของกองทัพภาคที่สองอ่ะและเป็นพื้นที่ป่าเขานะครับส่วนแถวสระแก้วจันทบุรีตราดเนี่ยคงขึงไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ การขึงอย่างเงี้ยมันจะชัดเจนนะครับถ้าทหารเขมรลุกล้ำเข้ามาเนี่ย เราก็สามารถจัดการได้นะครับ ก็ ขออนุญาตต้องเปลี่ยน อาวุธประจำกายจาก เอ็ม สิบหก อาก้า หรือปืนกลมือเป็น ปืนเก็บเสียงแล้วครับต้องใช้ปืนเก็บเสียงแล้วครับเก็บเสียงขนาดเก้ามมก็ได้ครับเก็บเสียงขนาดเก้ามมก็ได้เป็น เอส เค เอส เค ปืน เอ เค เอ็ม พี ไฟว์ ดี อะฮะเก็บเสียงฮะ หรือแม้ก็ท่อเก็บเสียงใส่ เอ็ม สิบหก ก็ได้ครับเพื่อไม่ให้แนวปะทะมันขยายแนวไปใหญ่โตนะครับ เอาเฉพาะจุดเฝ้าระวังนะครับจุดเฝ้าระวังนะครับ จุดเฝ้าระวังมันเข้ามาก็เพี้ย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 แล้วก็พับอยู่ตรงนั้น เราจะได้ ยึด ซากศพหรือจับกุมตัวทหารเขมรที่ลอบมาวางพร้อมของกลางวัตถุระเบิดนะครับเพื่อประจานให้ชาวโลกรู้นะครับ ถ้าถ้าเป็นผมผมทำอย่างนี้ครับถ้าเป็นผมผมทำอย่างนี้ครับ แต่ถ้าเราไปเปิดโดยใช้ อาวุธ เอ็ม สิบหก หรือปืนกลมือเดี๋ยวมันก็จะลามกันไปทำให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อน ทำให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนนะครับ ทหารเขมรมันเห่าตาลานอยู่แล้วพอได้ยินเสียงปืนทั้งเราแม่ก็ ยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ใส่เข้ามานะครับ ปืนใหญ่ใส่เข้ามาแต่ผมก็ เราต้องการพยานหลักฐานไงเพราะเขมรปฏิเสธมาตลอดเลยครับว่าเขาไม่เคยเข้ามาลอบวางระเบิดนะครับ แล้วก็ไม่รู้เป็นไรทหาร เขมรมันไม่เคยยอมรับว่ามันได้รับการสูญเสียในการปะทะเที่ยวที่แล้วนะครับ ที่ตายอยู่แถวบริเวณแนวชายแดนเนี่ย มันก็ไปปั่นข่าวนะครับ ไปปั่นข่าวไปโกหกประชาชนตัวเอง ว่าไอ้ที่ตายเนี่ย ไม่ใช่ทหารเขมรนะครับเป็นฝ่ายไทยมันถึงไม่เก็บศพ แน่ นอกจาก ไม่เก็บศพ ช่วยเหลือพวกกันเองแล้วนะยังมาบอกว่าไอ้ที่ตายเนี่ยทหารไทยทั้งนั้นนะครับ มีทหารเขมรตายแค่ห้าคนนะครับทั่วโลกเขาก็รู้หมดครับ แล้วประชาชนชาวกัมพูชาน่าจะใช้ วิจารณญาณหรือน่าจะมีสมองบ้างนะครับว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนะครับ ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร ไม่น่าเชื่อว่าจะมันจะไปเชื่อกันนะครับว่า มันโกหกจนเป็น ผมว่าป่วยจิตเวชครับทั้งฮุนเซนกับ นางโฆษกนางมาลีนะฮะ โกหก คนกัมพูชาที่มีความรู้ก็มีนะแม้แต่คนที่ไปอยู่ต่างประเทศเนี่ย ก็ยังเชื่อนะครับ มันเป็นข่าวปล่อย นักข่าวไทยช่องหนึ่งไปสัมภาษณ์แม่ทัพภาคที่สองเกี่ยวกับการปะทะกันแนวชายแดน มันไปแปลงคำพูดกลายเป็นว่าแม่ทัพภาคที่สองกลัวผีกลัวผีทหารไทยที่เสียชีวิต คนกัมพูชาก็ยังไปเชื่อ <laughs> โอ้เอาเถอะนะครับมันจะโกหกอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ผมมองว่ารัฐบาลไทยกับทหารเนี่ยเขาเดินไปแนวทางเดียวกันแล้วนะ เขาเดินไปแนวทางเดียวกันแล้วนะครับไม่ได้มีขัดแย้งกันนะครับ รัฐบาล กับทางกองทัพไม่ได้มีขัดแย้งกันนะครับ ไม่มีขัดแย้งกันตั้งแต่สมัย เริ่มตั้งสปตกแล้วนะครับ เรื่องขอบริจาคลวดหนามใช่ไหมครับคืออย่างนี้ครับ ถามว่า กรณีขอบริจาคลวดหนามเนี่ย มันพอทหารเหยียบกับระเบิดปึ้มเนี่ยไอแนวที่มันยังอีกเป็นหลายร้อยกิโลเมตรมันยังไม่ได้ล้อมรั้วเนี่ยนะครับ งบประมาณเนี่ยสามารถจัดหาได้ผมว่าถ้าเกิดว่ากองทัพ ขอเงินไปที่รัฐบาลเนี่ยเขาให้ครับรัฐบาลน่ะ ก็ขนาดศูนย์อพยพเนี่ยรัฐบาลยังให้จังหวัดละร้อยล้านร้อยล้านร้อยล้านเลยนะครับและไอ้รั้วลวดหนามเนี่ยมันคงไม่ถึงสี่ห้าร้อยล้านหรอกครับแต่เงินหลวงเนี่ยตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ นะครับ ผมเคยรับราชการมาเป็นผู้บัญชาการหน่วยมาต้องทำการจัดซื้อนะครับการจัดซื้อ จะมีขั้นตอนยุ่งยากและก็ล่าช้าครับ หนึ่ง ต้องประกาศ ต้องประกาศก่อนนะครับไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้จะจัดซื้อแล้วก็ จะซื้อวิธีพิเศษ หรือจะซื้อวิธี ประกวดราคา หรือสืบราคาตอนนี้ถ้าวงเงินมันเกินนะครับวงเงินมันเกินเช่นสมมุติว่าซื้อไม่ถึงห้าแสนอย่างนี้ไอ้อย่างนี้ก็ใช้สืบราคาเอานะครับใช้สืบราคาเอาไปสืบร้านค้าสักสามล้านร้านนี้ราคาเท่าไหร่ร้านนี้ราคาเท่าไหร่ร้านนี้ราคาเท่าไหร่ แล้วก็จัดซื้อนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นมันต้องประกาศให้เขารู้ว่าเรามีความต้องการ นะครับอาจจะใช้เวลาสิบห้าวันให้ร้านค้าทั่วไปเขารู้นะครับเขารู้ ถึงซื้อวิธีพิเศษเนี่ย เขาวางมาตรการรัดกุมไม่ให้ข้าราชการทุจริตนะครับไม่นั้นเดี๋ยวไป ซื้อของแพงนะฮะ เป็นการวางมาตรการแต่ถ้างบเกินนั้น ก็ต้องมีกรรมการนะครับกรรมการ จัดซื้อจัดจ้างนะครับกรรมการร่าง ที โอ อาร์ นะครับร่างร่างสัญญาซื้อขายพูดให้ชาวบ้านเข้าใจดีกว่าต้องมีกรรมการนะครับผมตั้งกรรมการมาสามคนร่างสัญญาซื้อขายแล้วก็มีกรรมการจัดซื้อจัดจ้าง และมีกรรมการตรวจรับการจัดซื้อจัดจ้างเร็วๆก็เดือนหนึ่งนะครับเร็วๆก็เดือนหนึ่งนะครับกองทัพก็ง่ายที่สุดคือขอรับบริจาคจากภาคเอกชนนะครับขอรับรับบริจาคจากภาคเอกชนนะครับถ้าเป็นเงินนะครับสมมติท่านบริจาคเป็นเงินเกินหนึ่งแสนนี่นะครับเกินหนึ่งแสนเนี่ยก็ต้องมีระดับการรับด้วยนะครับ เช่นเขาจะบริจาคให้กองทัพภาคที่สองเนี่ยเกินหนึ่งแสนเนี่ยนะครับต้องขออนุมัติผู้บัญชาการทหารบกอีกนะครับ มันมีขั้นตอนรัดกุมครับเขาก็กองทัพภาคที่สองรู้ว่ามันเร่งด่วนนะ ในหน้างานต้องแก้ไขปัญหานะครับก็เลยประกาศมานะครับว่าขอรับบริจาคลวดหนามหีบเพลงหน่อยนะครับ คนไทยก็มีน้ำใจช่วยกันบริจาคนะครับแต่รัฐบาลก็ไม่สบายใจ เพราะ พอกองทัพภาคที่สองประกาศขอรับบริจาคคราวนี้แม่รถทัวร์ก็ไปลงรัฐบาลเลยนะครับ นะครับ ว่า ไม่สนใจทหารไม่อะไรผมว่าเขาสนใจแต่อย่างที่ผมเรียนชี้แจงไปนะครับว่าการจัดซื้อจัดจ้างมันต้องรัดกุมนะครับมันต้องรัดกุมนะครับ รีบรีบซื้อไปซื้อแพงเข้านะ ติดคุกติดตารางนะครับหลังเกษียณไปติดคุกติดตารางนะครับต้องต้องรัดกุมนะครับต้องรัดกุมจริงๆครับต้องรัดกุมนะครับแต่ง่ายที่สุดคือชาวบ้านเขาบริจาคเป็นสิ่งของไปเราก็เอาไป รีบกลาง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 ท่านท่านเข้าใจไหมครับผมนี่ ระมัดระวังมากเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างนะครับเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างมันต้องประกาศความต้องการให้เขารู้กันทั่วๆนะครับเขาจะได้ผลิตสินค้าหรือมีในท้องตลาดเขาจะได้เตรียมมาประกวดราคากันนะครับประกวดราคากันเปิดซองต้องมาเปิดซองกันอะไรกัน นะแต่ว่าสถานการณ์การรบสถานการณ์มันเปลี่ยนกระทันหันเปลี่ยนกันตลอดเวลาอย่างเงี้ย กองทัพเขาก็ไม่ได้คิดจะหักหน้ารัฐบาลแล้วครับ เขาก็ขอรับบริจาคมันง่ายที่สุดนะครับ ขอรับบริจาค ตอนนี้ พอแล้วนะครับเพียงพอแล้วรั้วลวดหนามเพียงพอแล้วนะครับรั้วลวดหนามเพียงพอแล้วนะครับ ก็ชี้แจงให้ประชาชนทุกท่านเนี่ยได้เข้าใจนะครับ อีกอันหนึ่งผมเห็นเป็นประเด็นดราม่ากัน เกี่ยวกับการบริจาคโดรนนะครับ ซื้อโดรนบริจาคให้ กองทัพนะครับก็ ใหญ่ๆที่เห็นก็มีคุณกันจอมพลังและก็ยามเฝ้าแผ่นดินนะครับแล้วก็ คุณทักษิณ ท่าน บริจาคเนี่ย คนที่เขาต้องการคือทหารนะครับคนที่เขาต้องการคือทหาร อย่าไปบอกว่าโดรนใครดีใครไม่ดีนะครับทหารคนใช้เขารู้งานอยู่ครับว่าอะไรที่จะใช้และเกิดประโยชน์กับเขานะครับ จะเกิดประโยชน์กับเขานะครับเราไม่ได้เป็นคนใช้เราไม่ได้อยู่หน้างานนะครับ ในภาวะที่มันยังไม่ได้มีการยิงกันปะทะกันมันก็จะเป็นโดรนลาดตระเวน เป็นโดรนลาดตระเวนครับเป็นโดรนลาดตระเวน ลาดตระเวนพอดพิกัดดูถ่ายภาพตรวจสอบใช้ได้ครับ ถึงแม้มันจะมีเครื่องเช็คพิกัดว่าคนปล่อยโดรนอยู่ตรงไหนก็ไม่อันตรายครับเพราะว่ามันยังไม่ได้ยิงกันครับ แต่ถ้าเป็นโดรนโจมตีโดรนพิฆาตหรือว่าตอนมีการยิงกันปะทะกันแล้วนะไอ้โดรนพวกนี้เขาก็ยังไม่เอาขึ้นใช้เขาไปเอาอีกประเภทหนึ่งที่มันมีคุณสมบัติ สามารถปิด กั้นไม่ให้รู้ว่าคนบังคับโดรนอยู่ตรงไหนได้ขึ้นใช้นะครับ เหมือนกับถ้าเปรียบเทียบให้ชาวบ้านเข้าใจยังไงเหมือนกับไอ้โดรนเล็กๆอ่ะนะครับโดรนเล็กๆท่านจะซื้อโดรนโดรนโดรนราคาพันสองพันบาทโดรน Lazada ไปบริจาคเนี่ย ทหารเขาก็รับครับ พอไว้บินรอบๆรอบๆฐานดูในเขตเราก็ได้นะครับมันไม่ได้ไปใช้หน้าแนวที่จะปะทะในการรบเพราะนั้น ทหารเขาพิจารณาเองครับว่าอะไร มัน จะเป็นประโยชน์กับเขานะครับอะไรจะเป็นอันตรายกับเขานะครับไม่ใช่ทหารเขาใช้ไม่เป็นเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกันบริจาคนะครับถือว่าทุกคนมีน้ำใจ ทุกคนเป็นแนวหลังนะครับไม่มีใครเก่งกว่ากันอะไรกันนะครับใครที่บริจาคแล้ว ไม่ว่าจะเป็นข้าวของสิ่งของเครื่องใช้แม้แต่ยางรถยนต์ เราอย่าไปว่ากันเลยครับ ตั้งแต่เราเริ่มก่อนจะเกิดการปะทะเกิดจะเกิดสงครามเราก็ไปบริจาคยางรถยนต์กันนะครับบางคนก็ ไอ้คนว่าเนี่ยผมว่าไม่ได้บริจาคอะไรหรอกครับแม่นอยู่ว่างๆก็นั่งคอมเมนต์นั่งด่าเขานะครับหาว่าเอายางรถยนต์ไปบริจาคจะ ฝ่ายตรงข้ามยิงปืนมาแล้วมันจะเกิดเพลิงไหม้ไฟไหม้จะเป็นอันตรายโอ้โหไม่บริจาคแล้วคุณยังไปว่าเขาอีกนะครับ เราอย่าไป ว่ากันเลยนะครับคนใช้เนี่ยเขารู้เองครับนะครับเอาไปสร้างดินบางแห่งเนี่ยมันไม่ได้สร้างกำแพงมันอยู่เนินเขาไปกองดินมันก็ไหลไป ฝนตกมามันก็ไหล เขาก็เอายางรถยนต์ไปวางเป็นชั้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 นเอียงขึ้นมาแล้วเอาดินกรอกไปครับ มันไม่ใช่เอายางรถยนต์ไปกองรวมกัน แล้วมันจะเกิดเพลิงไหม้ได้ง่ายๆนะฮะ ท่านเราบริจาคไปทหารเขา บอกเองครับว่าอะไรมันใช้ได้ใช้ไม่ได้ เราคิดว่าไอ้ของที่เราบริจาคไปแล้วมัน ไม่น่าจะมีประโยชน์นะเช่นผ้าอนามัยเนี่ย ปรากฏว่าทหารเขาเอาไปใช้ครับเอาไปใช้เป็นที่รองเท้า นะครับ เวลามีเลือด เป็นพงเป็นแผลเขาก็ใช้มาปิดแผลได้ ยันถุงยางอนามัยท่านก็บริจาค ได้ถุงยางอนามัยถามว่าทหารจะไปใช้อะไร เขาเอามานี่ครับเอามาสวมปลายลำกล้องปืนฮะไม่ให้น้ำมันไหลเข้า ไม่ให้น้ำมันไหลเข้าครับทหารจะใช้สวมครับ ถุงยางอนามัยนะฮะ เอาที่ยังไม่ได้ใช้นะไม่ใช่ใช้แล้ว ห่อบริจาคไปนะ มันสกปรก ที่ยังไม่ได้ใช้เขาแกะแล้วเขาก็มาสวมที่ลำกล้องปืนนะครับผ้าอนามัยอย่างเงี้ยเขาก็ใช้นะครับผ้าอนามัยเนี่ยดีกว่าเทนโซพาร์ทอีก ใช้กันทุกคนแหละครับลำกล้องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลำกล้องไรเฟิลลำกล้อง เอ็ม หกสิบ กันน้ำเข้ากันดินเข้านะครับ เขาใช้ครับ ถุงยางอนามัยจริงๆครับ วิเคราะห์ว่าจะเกิดยกสองไหมครับ ผมวิเคราะห์ว่าเกิดครับ ต้องระมัดระวังตอนเราทำรั้วลวดลวดหนามเนี่ยนะครับเราล้อมรั้วลวดหนามเนี่ยนะครับ ต้องระวัง ทหารเขมรแม่นมา ยิงเราอีตอนล้อมรั้วอันที่หนึ่งนะครับอันที่สอง ปราสาทต่างๆที่เราไปล้อมรั้วและกั้นไม่ให้เขมรเข้าเนี่ย เดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาแบบเที่ยวที่แล้วอีกเพราะเขมรมันไม่ยอมเขมรมันบอกว่าอ้างว่าเป็นของมันนะครับเที่ยวที่แล้วก็ตรงปราสาทตาเมืองธมครับพอเราล้อมรั้วลวดหนามมันก็ยิงเราเลยนะครับ เราก็ ต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ต้องเตรียมพร้อมตลอดต้องเตรียมพร้อมตลอดนะครับ โอ้ยถุงยางอนามัยใช้ได้เยอะครับคือถุงยางอนามัยเนี่ยกรณีที่ เราจะไปเอาน้ำเนี่ยนะครับ เราก็กรอกน้ำได้นะครับกรอกน้ำแล้วก็รัด รัดโอ้โหมันขยายได้เยอะนะครับมันไม่ใช่ว่าขยายแค่นิดเดียวนะครับมันเหมือนลูกโป่งนะครับนะครับมันเหนียวกว่าลูกโป่งอีกครับเราก็จะมัดแต่ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้ใช้ไปกรอกน้ำอะไรหรอกครับ จะใช้แค่ สวมให้ไอ้นั่นครับสวมปลายลำกล้องปืนนะเป็นหลักเลยครับเป็นหลักเลยนะฮะ การล้อมรั้วนี่ดีครับผมสนับสนุนให้ทหารล้อมรั้วนะครับเพราะล้อมรั้วเนี่ยมันจะกั้นอาณาเขตเลยนะครับว่ามึงอย่าลุกเข้ามานะครับแล้วก็ตอนนี้เราตื่นตัวนะไอ้กระทรวง ทางรองนายกเรา หรือตัวรัฐมนตรีกลาโหมหรือรัฐมนตรีต่างประเทศนี่ก็ประท้วงนะครับว่าไปอะไรไปนะครับแล้วก็เขมรเนี่ยมันก็เช็คข่าวเราด้วยนะ ตอนเนี้ย มันเห็นว่า รองภูมิธรรมเนี่ย อนุมัติใช้คำว่าอนุมัติให้ทหารเนี่ยตอบโต้ได้นะครับ ตอบโต้ได้ พูดง่ายๆอนุมัติให้ทหารยิงได้นะครับหากมีกรณีเกิดขึ้นอีกอย่างนี้อีกนะฮะ มันไม่กล้า ผม วิเคราะห์ไปใครจะวิเคราะห์ไม่ตรงกับผมก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่การข่าว หรือประสบการณ์ของแต่ละคนนะครับผมวิเคราะห์ว่า อาวุธมันมีไม่เพียงพอ กระสุนปืนใหญ่จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด หรือไอ้ พี เอส แอล ศูนย์สาม ของมันเนี่ย ไม่มีนะครับ โดนทำลายไปแล้วนะครับมันก็ปกปิดว่า มันสูญเสียอะไรไปบ้างเป็นเรื่องปกติของการรบอยู่แล้วนะครับเราสูญเสียเนี่ยประเทศไทยแม่งปกปิดไม่มิดเลย เพราะสื่อมวลชนเราเนี่ยเข้มแข็งแล้วเราให้อิสระสื่อมวลชนมาก ใครจะเจ็บจะตายแค่ขาขาดโดนสะเก็ดระเบิดแค่ตาขาขาดนะครับ เราจัดพิธีศพอย่างสมเกียรติ มีพระราชทานเพลิงศพมีไปเยี่ยมกันอะไรกันของเราชัดเจนแต่ของเขาตายหลายพัน เงียบนะครับมีจัดพิธีศพให้นายพล คนสนิทฮุนเซนคนเดียวนอกจากนั้นไม่เห็นจัดพิธีศพให้ใครเลยนะครับคุณภาพชีวิตคนมันต่างกันนะครับที่ผมบอกว่า เมื่อวานผมบอกว่ากรณีทหารขาขาด มันไม่ใช่เรื่องปกติ ผมอยากให้ผู้บังคับบัญชาเนี่ยลงไปจุดคือหมายความว่าผู้บังคับบัญชาเนี่ยระดับสูงนะครับจะเป็นท่านรัฐมนตรีหรือจะเป็นผู้บังคับบัญชาของฝ่ายทหารก็ได้ ไปดูจุดที่เกิดเหตุ ไปดูจุดที่เกิดเหตุที่ทหารโดนระเบิดนะครับ แล้วก็เชิญสื่อมวลชนไปด้วย นะครับหรือจะเชิญผู้ช่วยทูต ฝ่ายต่างประเทศไปด้วย ผมไม่ได้ให้ หนึ่งท่านจะได้ เดินยังไงอ๋อมันจำเป็นต้องเดินเองตรงจุดนี้ ชนจะได้เห็นกว่าผู้บังคับบัญชาจะเข้าไปเนี่ยทหารก็ต้องรีบเคลียร์ทุ่นเคลียร์พื้นที่ตรงนั้นให้เป็นพื้นที่สีเขียวเป็นพื้นที่ปลอดภัยแล้วครับนะครับนักข่าวเข้าไปหรือผู้บังคับบัญชาชั้นสูงเข้าไป หรือรัฐมนตรีเข้าไปเขาจะบอกว่าให้เดินซ้ำรอยเท้ากันนะครับเอาปูนขาวโรยเลยนะครับอย่าเดินอย่าเดินนอกเส้นปูนขาวนะครับ ทุกคนจะเกิดความตื่นตัว และจะรู้ว่ามันน่ากลัวโอ้เดินมาตรงนี้ไหนจะระวังมันลอบยิง ไหนแม่งแอบมาวางกับระเบิดด้วยภาพแม่งก็จะออกไปทั่วโลกนะครับว่าแม่ทัพนายกองเราเนี่ยออกไปอยู่แนวหน้าเลยออกไปอยู่ในป่าในเขาเลย มันดีกว่าภาพไปเยี่ยมบนโรงพยาบาลนะครับ ถ้าภาษาตำรวจเขาเรียกว่า ไปดูที่เกิดเหตุนะครับไปดูที่เกิดเหตุนะครับและภาพออกไปนักข่าวเขาจะถ่ายภาพนะครับตัวรัฐมนตรีก็ไปดูจุดที่เกิดเหตุอย่างไงมันอยู่ที่ป่าที่เขาตรงไหนยังไงนะครับ ไอ้ภาพไปเยี่ยมโรงพยาบาลมันจืดครับ นะฮะมันจืด มันมันไม่ใช่เอา นายกเราไปลาดตระเวนหรอกมันคนละหน้าที่กันนะครับแม่ทัพเนี่ยสั่งการท่านจะเห็นว่าในสมัยโบราณเนี่ยแม่ทัพทำไมนั่งบนคอช้าง พลทหารราบหัวหมูทะลวงฟันทำไมเดินเท้านะครับหน้าที่ต่างกันนะครับแต่พอมันมีเหตุการณ์มันมีเหตุการณ์ทหารเราไปโดนฝ่ายข้าศึก ลอบเข้ามาวางระเบิดเพื่อทำการสังหารตรงจุดนี้ไปได้ครับเอาเฮลิคอปเตอร์ไปลงนะครับแล้วไปดูจุดที่เกิดเหตุไปดูแค่จุดเดียวครับไปดูแค่จุดเดียวแล้วทหารก็อธิบายว่าผมจะต้องเดินลาดตระเวนแนวอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับท่านเดี๋ยวผมจะต้องล้อมรั้วกันเข้าไว้ตรงโน้นเพื่อไม่ให้มันบุกเข้ามาวางแล้วผมจะจัดชุด sniper ซุ่มเข้าไว้นะครับ ชุด sniper ก็ขอสนับสนุนที่เก็บเสียงด้วยนะครับที่เก็บเสียง เอ็ม สิบหก เอ็ม สิบหก เรามีอยู่แล้วนะครับแต่ที่เก็บเสียงเนี่ยมีน้อยแล้วผมคิดว่าไอ้กรมสรรพาวุธของกองทัพบกผลิตไม่ทันก็ซื้อต่างประเทศครับอันนี้ซื้อเป็นวิธีพิเศษได้มันถือเป็นยุทธภัณฑ์หวงห้ามซื้อแจกทหารเลยครับนะครับแล้วก็ต้องซื้อกระสุน subsonic กระสุนสำหรับปืนเก็บเสียงฮะเวลายิงมันก็เพะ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 นะครับ ไอ้ทหารเขมรฝ่ายอื่นมันจะได้ไม่รู้นะครับได้ศพแล้วก็ลากศพมานะครับนะครับจะเอาไปเฝ้ารากมะม่วงเลยก็ได้ จะเอาไปเฝ้ารากมะม่วงเลยก็ได้หรือจะเอามาประจานให้ชาวโลกเขาเห็นว่าเนี่ยมันพร้อมกับระเบิดนะครับกำลังแอบมาวางนะครับเราทำการจัดการได้นะครับ พื้นที่มันเป็นป่าเป็นเขาถ้าเราไม่จัดการก็กดลากมะม่วงไปนะครับมาเนี่ยแต่มันจะเป็นประโยชน์กับฝ่ายเราไงเพราะมึงปฏิเสธตลอดว่ามึงไม่ได้มาวางอ่ะมันต้องเอาตัวเป็นๆให้คนร้ายตายอยู่ในที่เกิดเหตุจริงๆนะฮะ และเวลาผู้บังคับบัญชาไปเนี่ย ทหารชั้นผู้น้อยเนี่ยผู้ใต้บังคับบัญชามันจะดีใจครับ มันจะดีใจนะฮะมันจะดีใจนะครับมันจะดีใจ ผมพยายามตามข่าวตลอดนะครับแล้วก็มีใครก็ไม่รู้ไปลงช่องดำ บอกว่าหมู่สิบเอ็ดได้ยินเสียงปืนแล้วอพยพ โอ้โหถ้าข่าวไม่จริงท่านอย่าหลอกกันเลยนะนะครับท่านอย่าหลอกกันเลยนะครับ ผมก็พยายามดูแถลงการกองทัพนะครับตอนนี้ชาวบ้านเรามัดระวังพอทหารโดนกับระเบิดปุ๊บเขาก็คิดว่าจะต้องอพยพไปอยู่ศูนย์อพยพอีกแล้วนะครับแล้วก็ ท่านไปลงข่าวแล้ว คนมันแตกตื่นไงนะครับคนมันแตกตื่นนะครับเสียงปืนเสียงอะไรก็ไม่รู้ มีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเราก็ฟังคิดว่าเมื่อคืน ยี่สิบสามจุดสามศูนย์ นาฬิกาเริ่มปะทะกันอีกแล้วอย่างเงี้ยนะฮะ ทหารปะทะนี่เขารับมือกันได้ครับไม่เป็นไรครับและเรามีศักยภาพเขมรมันบุกมาไม่ได้ครับแต่ห่วงชาวบ้านสิครับ ไหนบางคนนอนติดเตียงไหนบางคนคนเฒ่าคนแก่เดินไม่ได้อะไรไม่ได้ข่าวอะไรที่เป็นข่าวปลอมพวกเราอย่ามาเสนอข่าวทำคอนทงคอนเทนต์กันเลยนะมาเนี่ยเห็นใจบ้างเถอะนะครับเห็นใจกันบ้างเถอะ ผมเองไม่ ไม่ยุ่งเรื่องการเมืองนะครับจะไม่วิจารณ์เรื่องการเมืองนะครับจะไม่วิจารณ์ เรื่องการเมืองพรรคไหนอะไรอย่างไงอย่างนี้นะครับจะวิจารณ์เฉพาะ เรื่องสถานการณ์บ้านเมืองหรือคดี ต่างๆนี่นะครับ ไอ้ เวลาผู้หลักผู้ใหญ่เขาพูดเนี่ยเขา มันต้องมีฝ่ายรบฝ่ายเจรจาฝ่ายเจรจาเขาต้องใช้คำพูดให้เพราะๆอยู่ในกฎกติกาสากลนะครับเช่นรัฐมนตรีที่รับผิดชอบนะครับหรือผู้บังคับบัญชาที่รับผิดชอบหรือกระทรวงการต่างประเทศอย่างเงี้ยเขาจะต้องพูดอยู่ในหลักในหลักสากลนะครับเพราะว่า พอทหารเราโดนกับระเบิดปึ้งปุ๊บเนี่ยนะครับ ปกติเนี่ย มันจะต้องมีการสอบสวนและหาตัวคนร้ายคนลอบวางนะครับเราเข้าใจอยู่แล้วรู้อยู่แล้วว่าทหารเขมรมาลอบวางเรานะครับแต่เขมรมันปฏิเสธนะครับว่ามันไม่ได้วาง เราเหยียบกับระเบิดตัวเองหรือเปล่า หรือไปทำระเบิดที่ห้อยเอวอยู่หล่นหรือเปล่านะครับถ้าตามหลักตาม วิธีพิจารณาความอาญามันต้องตรวจดูบาดแผลนะครับดู สะเก็ด ระเบิดนะครับว่าเป็นชนิดใดนะครับดินปืนที่เข้ามาเป็นดินปืนชนิดใดนะครับ อันนี้เอาแบบด่วนๆพอเราโดนกับระเบิดลูกน้องเราโดนกับระเบิดมันรู้อยู่แล้วและเราก็ไปตรวจสอบตรงนั้นแล้วว่ามันเป็นกับระเบิดของเขมรที่วางเขาไว้ใหม่ๆนะครับนอกจากอีที่ระเบิดไปแล้วยังมีอันอื่นอีกนะครับ มันมาลอบวางมันมาลอบฆ่าเรานะครับพูดง่ายๆมันมาลอบฆ่าเราอะฮะ ผมอธิบายให้ชาวบ้านเข้าใจดีกว่านะ เหมือนกับผมรู้ว่าคุณกับผมไม่ถูกกันเนี่ย คุณต้องเดินหัวคันนาคุณ ไปนาคุณตลอดเนี่ยผมก็เดินหัวคันนาผมเนี่ยหัวคันนามันติดกันเนี่ย ผมแอบเอาระเบิดไปวางทางเดินคุณที่หัวคันนาคุณและคุณเหยียบอันนี้มันเจตนาฆ่า มันเจตนาฆ่าชัดเจนครับ เจตนาฆ่าชัดเจนครับไม่ใช่อุบัติเหตุแล้วครับ <coughs> ถ้าอุบัติเหตุเนี่ย เดินตกหัวคันนาไม่ได้มีวัตถุอะไรมาทำลาย <coughs> แค่มันมาขุดหลุมนะครับแค่มันมาขุดหลุมเราเดินไปทางเรียบๆแล้วมันมาขุดหลุมเนี่ยนะครับแล้วเราเดินไปตกหลุมเนี่ยนะตกหลุมที่มันขุดเข้าไว้กระดูกหัก ข้อเท้าแพลงเนี่ยถือว่ามันเจตนาที่จะทำร้ายร่างกายแล้วนะครับอะไรที่มันเจตนาจะไม่ใช่อุบัติเหตุครับต้องแยกคำว่า <coughs> ว่าอุบัติเหตุกับเจตนานะครับอันนี้เป็นเจตนาทหารกัมพูชามันเจตนามานะครับมันปฏิเสธทุกอย่างเลยครับมันปฏิเสธทุกอย่างนะครับสงครามการข่าวก็ต้องว่ากันไปนะครับสมาคมสภาทนายความขอบคุณสภาทนายความนะครับสภาทนายความเห็นว่าจะยื่นฟ้อง ฮุนเซนฮุนมาเน็ตเป็นอาชญากรสงครามที่ศาลโลกนะครับในฐานะ สภาทนายความแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับท่านนายกสภาทนายความเนี่ยนะครับ และคุณสุนทรเนี่ยที่เป็นกตลกับผมเนี่ยเป็นเลขาเนี่ยนะครับจะยื่นเรื่องฟ้องฮุนเซนนะครับ แต่ว่าการจะครบองค์ประกอบในการยื่นฟ้องเนี่ยมันต้องให้ประเทศไทยโดยรัฐบาลไทยเนี่ยน่าจะร้องขอไปก่อนร้องขอ ให้มีการยื่นฟ้องนะครับแล้วทางสภาทนายความเขาจะไม่คิดเงินเลยเขาจะทำให้ฟรีๆเลยนะครับเก็บพยานหลักฐานยื่นฟ้องฮุนเซนต่อต่อศาลโลกนะครับศาลอาชญากร อาชญากรระหว่างประเทศอาชญากรรมระหว่างประเทศนี่นะครับเราไม่ได้เป็นภาคีเครือข่ายไง กัมพูชาไม่ได้เป็นภาคีเครือข่ายแต่เราในฐานะเป็นประเทศที่ถูกรังแกประชาชนเราถูก มันโจมตีเข่นฆ่าเราก็ไปบอกว่ามาร้องเรื่องนี้นะครับ เป็นผลไม่เป็นผลอย่างน้อยให้ทั่วโลกเขาประนามฮุนเซนประนามกัมพูชานะครับ ถ้าเขาฟ้องเนี่ยเขาต้องฟ้องทั้งฮุนเซนและฮุนมาเน็ตอยู่แล้วครับเพราะฮุนมาเน็ตเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วฮุนเซนเนี่ยเขาบอกเขารับสารภาพเองว่าเขาเป็นคนบัญชาการรบและเขาไปขออำนาจกษัตริย์มาแล้วในการสั่งการในการรบนะครับมันก็ชัดเจนอยู่แล้วครับมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ผมว่าเหตุต่อไปที่จะเกิดขึ้นคือทหารเราเนี่ยจะจัดชุดซุ่มโป่ง เวลาทหารเขมรลอบเข้ามาวางกับระเบิดเนี่ยนะครับ เราจะใช้ปืนเก็บเสียงเนี่ยพับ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 ยิงต่ำนะครับให้ขาแม่นหัก แล้วก็จับกุมตัวเขาไว้ นะครับ จับกุมตัวไว้พร้อมกับระเบิดของกลางนะครับ ได้ตัวผู้ต้องหาคราวนี้มึงปฏิเสธไม่ได้แหละ แต่ผมว่ามันก็ปฏิเสธอีกครับมันบอกมันไม่ได้สั่งเลยมันห้ามเลยมันห้ามเลยนะครับ ไอ้ทหารนี่แอบมาทำเองหรือไม่นั่นแม่มันบอกไม่ใช่ทหารมันอีก ไปเช็ครายชื่อไม่ใช่ทหารมันมันเป็นทหารบ้านนะครับ